สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจของ TIPPAWAN GRANDTRIPPER ธุรกิจครบวงจรนะคะ วันนี้แน่นอนเจอกับทิพวรรณอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะบอกได้เลยว่า ทิพวรรณนะก็มีเรื่องราวอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เป็นเรื่องราวซึ่งที่วันได้ลงหัวข้อไว้ว่า ทำไม ต้องเลือกทำบริษัท Grand Tripper อ่า ทำไมที่วันถึงต้องเลือกทำบริษัท Grand Tripper นะคะ ที่วันจะมาแบ่งปันนะคะเรื่องของตนเองหลายคนหลายท่านนะที่วันบอกตรงๆว่ามีหลายธุรกิจเครือข่าย มีหลายห้างร้านติดต่อที่วันมาอยากให้ที่วันอะ ไปร่วมทำกับเขาไปเป็นทีมงานกับเขาเยอะมากเลยค่ะ แต่ที่วันก็ไม่ไปทำกับเขา เพราะวันนี้ นะคะ ทิพวรรณ นะคะได้มองเห็น หลายสิ่งหลายมุมหลายด้านของทางบริษัท Grand Tripper ที่วันจะบอกกับทุกท่านว่าที่ที่วันหายป่วยด้วยโรคข้ออักเสบก็เพราะบริษัท Grand Tripper ค่ะ ที่ทิพวรรณ นะคะ เก่งในเรื่องทางธุรกิจก็เพราะบริษัท Grand Tripper ค่ะ ที่ทิพวรรณนะคะได้กินฟรีใช้ฟรีเที่ยวฟรีก็เพราะบริษัท Grand Tripper ค่ะ นะคะเพราะเราครบวงจรจริงๆนะคะเมื่อก่อนเรามีอาหารเสริมสุขภาพใช่ไหมคะเมื่อก่อนถ้าใครเคยติดตามที่วันจะรู้ว่าที่วันจะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพพูดถึงสุขภาพของตนเองนะคะพูดถึงสุขภาพของคนอื่นที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆและเขาเห็นผลลัพธ์ความเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ปัจจุบันที่ทุกท่านได้เห็นที่วันก็จะแบ่งปันในเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเสริมพืชใช่ไหมนะอาหารเสริมพืช นะคะคือ G Speed และ G Soy เห็นไหม เพราะตอนนี้ที่วันเปิด center คลังที่อำเภองาวเปิด center ที่อำเภองาวแล้วตอนนี้ช่วงนี้นะคะทิพวรรณก็ ไปแบ่งปันสิ่งที่ดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ G Speed และ ว่ามันจะสามารถช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอย่างไรนะคะหลายคนหลายท่านอาจจะเห็นที่วันในช่วงนี้นะ ออกไปนั่นไปนี่ตลอดเพราะการทำการเกษตรเราจำเป็นจะต้องมีการทดลองเราจำเป็นที่จะต้องลงพื้นที่จริงค่ะ นะซึ่งตอนนี้พี่วันก็ได้นำผลิตภัณฑ์ไปให้หลายพื้นที่ให้กับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวสวนยางสวนข้าวโพดสวนมันนะคะแล้วก็สวนกระเทียม หลายท่านเยอะมากค่ะที่ทำเกษตรนะคะอย่างเมื่อวานนะที่วันจะแบ่งปันนิดหนึ่งที่วันก็ไปเจออ่าเขาทำสวนนาข้าวประมาณยี่สิบไร่นะ แต่ละคนปลูกยางหลายสิบไร่เหมือนกันนะซึ่งที่วันได้แบ่งปันผลิตภัณฑ์ไปให้เขาใช้ทดลองใช้แล้วเก็บผลลัพธ์ทุกคนที่วันให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นทานอาหารเสริมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์นะ G Speed G Soy นะเป็นอาหารเสริมพืชนะซึ่งทุกเคสที่วันมีการติดตามตลอด นะทุกคนจะต้องเห็นผลลัพธ์นะทุกคนจะต้องเอ่อเห็นความเปลี่ยนแปลงในสุขภาพของตนเองเห็นความเปลี่ยนแปลงในพืชผลทางการเกษตรของตนเองเห็นไหมคือถ้าของไม่ดีจริงอ่ะที่วันไม่กล้าการันตีที่วันไม่กล้าเอาไปให้เกษตรกรใช้นะคะไม่กล้าเอาไปให้คนทานนะคะไม่กล้าที่จะไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านไม่กล้าไปหาคนที่เขาอ่ะมีศักยภาพมากกว่าพระที่ถ้าที่วันไม่แน่จริงของไม่ดีจริงที่วันไม่กล้าไปให้เขาค่ะไม่กล้านำเสนอให้เขา นะที่วันถึงบอกกับทุกคนทุกท่านตลอดว่าทำไมที่วันต้องทำบริษัท Grand Tripper หนึ่ง เจ้าของบริษัทเขาดีจริงนะสอง ที่วันเห็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ ในการดูแลสุขภาพจริง สาม ผลิตภัณฑ์ในการอาหารเสริมพืช G Speed G Soy เห็นผลลัพธ์จริงค่ะ เห็นไหมและสี่แผนการตลาดเราดีจริงสามารถตอบโจทย์ ต่อที่วันได้จริงนะคะแล้วบอกได้เลยว่าแผนการตลาดของเรามันเยี่ยมอยู่แล้วแล้วข้อที่ห้าคือที่วันมีทีมงาน ทีมงานของทิพวรรณพร้อมที่จะช่วย เหลือที่วันตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับ mindset เรื่องราวเกี่ยวกับสอนด้านการตลาดนะเรื่องราวเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะคะในการทำการเกษตรหรือว่าแชร์ประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะเรามีทีมงานที่เก่งที่มีศักยภาพ นะทุกคนเห็นผลลัพธ์ ทุกคนเลยนะคะ นี่คือความแตกต่างที่พ่อวันเคย ไปศึกษาหลายบริษัท สินค้าไม่ตอบโจทย์ต่อสุขภาพของทิพวรรณ นะ คืออย่างเช่นในกรณีของปุ๋ยหรือสารปรับปรุงดินเนี่ย ที่วันก็เคยทำการเกษตรถ้าใครเคยฟังที่วันเคยใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหลากหลายแบบหลากหลาย สูตร แต่ผลลัพธ์ที่ผ่านมาคือไม่สามารถตอบโจทย์ ดินแห้งดินเสียดินไม่อุ้มน้ำแมลงกัดกิน ไม่ตอบโจทย์ผลผลิตได้ไม่ดีเท่าที่ควรเห็นไหมแต่พอที่วันน่ะเห็นผลลัพธ์จาก G-Speed และ G-Soil แล้วมันไม่ใช่เคมี มันเป็นแร่หินแร่ภูเขาไฟ ที่เกิดจากแร่ธรรมชาติโดยตรง เห็นไหม ทำไมทนกล้าการันตีทุกที่ทุกแห่งในการทำการเกษตรในการเจาะกลุ่มการเกษตร นะคะเพราะวันนี้ที่วันเชื่อมั่นว่าสินค้าเราจริงประธานดีสินค้าดีแผนการตลาดดีทีมงานดี ผลลัพธ์ผ่านเห็นไหม ทำไมที่วันถึงทำบริษัท Grand Tripper เพราะเหตุผลนี้ นะหลายคนหลายท่านที่มาคุยกับทิพวรรณเชิญไปกลุ่มนั้นเชิญไปนี้ คือถ้าเป็นอาหารเสริม ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเสริมคนอาหารเสริมพืช สินค้าอุปโภคบริโภค ที่วันไม่สนใจเพราะเราไม่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นในเรื่องราวตัวอื่นเช่น ในเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจซอฟต์แวร์ที่วันก็ทำธุรกิจซอฟต์แวร์เหมือนกัน แต่เราจะไม่เอ่อเลือกเฉพาะเป็นผู้บริโภคเท่านั้นเราจะไม่เลือกให้เขาทำธุรกิจคือทำธุรกิจของเรามีครบวงจรอยู่แล้ว นะบอกได้เลยว่าวันนี้เราต้องดูคนก่อนในการที่จะคุยธุรกิจอย่างที่วันไปเมื่อวานก็เหมือนกันอย่างบางคนอ่ะอยากเป็นแค่ผู้บริโภค ผู้ใช้ก็พอไม่ได้หวังผลทางธุรกิจก็ไม่เป็นไรแค่แค่เรานำสินค้าไปตอบโจทย์ในการเกษตรของเขาก็ดีแล้ว เราเลือกให้เขาเป็นในส่วนของผู้บริโภค ส่วนในกรณีที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำการเกษตรอยากต่อยอดธุรกิจการเกษตร ก็สามารถทำได้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งสำหรับคนที่เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ นะเราจะแยกกลุ่มแยกประเภท นะซึ่งตอนนี้ทอนได้ทำเอ่อ เขาเรียกว่า Open Chat ออกมา กลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มหุ้นส่วน ทางธุรกิจบริษัทแกรนด์ทริปเปอร์ ที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพ นะอีกกลุ่มอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้อง Open Chat เกี่ยวกับประชุมหุ้นส่วนทางธุรกิจบริษัทแกรนด์ทริปเปอร์เกี่ยวกับ ด้านการเกษตร ซึ่งแต่ละคนจะมีความเก่งความชำนาญแต่ละด้านไม่เหมือนกัน อย่างที่พวันบางคนถามว่าแล้วที่วันเก่งด้านไหนล่ะ ที่พวันก็เก่งด้านสุขภาพเพราะประสบการณ์โดยตรง ทำการเกษตรก็มีประสบการณ์ทำการเกษตรมาโดยตรงเช่นเดียวกัน ทำไมที่วันถึงพูดได้ทุกด้าน เพราะที่พวันน่ะ ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้วและเห็นผลลัพธ์มาแล้วไงคะ ที่วันถึงสามารถพูดได้ทุกด้าน นะ ประสบการณ์การฝึกฝนการทำซ้ำๆการทำบ่อยๆมันทำให้มันเก่งโดยอัตโนมัติค่ะ บางคนบอกโอ้ที่วันอะไลฟ์สดตั้งแต่ยังไม่เก่งเลยพูดเงื้อๆงะๆใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ใครที่ติดตามพี่วันตลอดจะรู้ได้เลยตั้งแต่แรกเริ่มการไลฟ์สด ใหม่ๆนะที่วันจะพูดเงื้องะตลอด แต่ทำไมทุกวันนี้ที่วันถึงสามารถพูดได้ โดยที่ไม่มีอะไรติดขัดล่ะ เพราะ ประสบการณ์ที่มันล้มเหลวประสบการณ์ที่มันผิดพลาดมันทำให้เราเก่งมันทำให้เราแกร่ง ถ้าวันนี้เราไม่เจอปัญหาเราจะไม่รู้ว่าต่อไปเราจะต้องปรับปรุงตัวเองยังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเช่นเดียวกันในการทำธุรกิจบนเส้นทางการทำธุรกิจ ไม่ดีจริงที่วันไม่กล้าการันตีค่ะโดยเฉพาะสินค้าอาหารเสริมสุขภาพโดยเฉพาะสินค้าเกษตร G-Speed G-Soil ของเราที่สามารถตอบโจทย์เกษตรกรทุกพื้นที่ ทุก ทุกการทดลองใช้เห็นผลลัพธ์หมด นะบอกได้เลยว่าใครที่ทำเกษตรกรหรือมีปัญหาสุขภาพ สามารถสอบถามTIPPAWANมาได้ตลอด นะบอกได้เลยว่านี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่วันจะแบ่งปันนะเดี๋ยวต้องขออภัยวันนี้ที่วันไม่สามารถไลฟ์สดนาน เพราะที่วันนัดลูกค้าไว้นะคะวันนี้นะเดี๋ยวที่วันจะไปแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเขานะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับแผนการตลาดนะแล้วก็เรื่องราวกับ ผลิตภัณฑ์นะวันนี้ก็ จะไปส่งต่อเรื่องราวสิ่งดีๆให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าคลิปการไลฟ์สดนี้ดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันบอกต่อผู้คนให้เยอะๆนะคะ ให้คนที่เขามีปัญหาสุขภาพ นะให้กับคนที่เขาทำการเกษตรและไม่สำเร็จ สามารถที่จะสอบถามทักที่วันมาได้ตลอด หรือใครที่ทำการเกษตรแล้ว หรือทำธุรกิจของตัวเองแล้ว เอ๊ะพี่สามารถต่อยอดธุรกิจของพี่ได้ยังไงเนี่ยวันนี้ นะคะทุกท่าน เจอแล้วค่ะ เจอผู้ที่จะนำทางให้กับท่านอ่ะก้าวไปสู่ความสำเร็จ นะคะวันนี้ถามว่า ถ้า ทุกท่าน จะสร้างตึก นะคะ ทุกท่านไม่มีสถาปนิกในการออกแบบ ตึกให้กับท่านนะคะท่านมีทุนแต่ถ้าไม่ไม่มีสถาปนิกออกแบบ ธุรกิจให้กับท่านเออไม่มีสถาปนิกออกแบบ โรงงานไม่มีขออภัยค่ะไม่มีสถาปนิกออกแบบโรงแรมให้กับท่านอ่ะท่านจะสร้างโรงแรมอ่ะแต่ท่านมีเงินทุนอ่ะ แต่วันนี้อ่ะท่านไม่มีความรู้ในการออกแบบ ไม่รู้ว่าโครงสร้างตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี อะไรที่จะทำให้โรงแรมของท่านดูดีดูมั่นคงดูภูมิฐาน สำคัญมากๆนะคะวันนี้ เรา มาพูดคุยกันค่ะ เรามาเติมเต็มให้กับกัน เติมเต็มให้กันและกันค่ะ ขาดบ้างเกินบ้างวันนี้นะทำไมธรรมชาติถึงสร้างเรามาเพื่อให้เราขาดขาดเกินเกินเพราะให้เรามาเติมเต็มกันไงคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่วันอยากจะแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงาน วันนี้ สวัสดีค่ะ